ครับตรงนู้นเลยนะ จัดศูนย์ปืนดีๆนะครับโอเค ต่อไปนัดที่3นะครับมา นัดที่3นะครับไปเลย นัดที่4ถือว่าไกลมากนะครับ ยิงระยะไกลมาก
สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาดูเรื่องของสถานที่ในการยิงปืนนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็นอกจากภูมิแผ่นดินนะครับก็จะมีที่นะครับกำลังมานะครับตอนนี้ก็คือไปที่สนามยิงปืน
สนามยิงปืนตำรวจภูธรสามโคกนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ทางเข้านะครับสนามยิงปืนสามโคกแล้วนะครับโอ้โหไม่เคยมานะอยู่ปทุมแท้ๆนะครับแต่ผมไม่เคยมาเลยนะนี่ก็ให้หมวดพงษ์ขับรถนะครับพามานะขอบคุณมากๆเลยครับลองมาดูว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ๋ออยู่ติดกับ นี่ครับโรงพักของตำรวจภูธรสามโคกนะครับตรงนี้เลยนี่ เราขับรถตรงเข้าไปนะครับด้านข้างของโรงพักเลย เจอแล้วนะครับป้ายทางเข้านี่ สนามยิงปืนสามโคกนะครับอยู่ตรงนี้อ๋อ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สนามยิงปืนนะครับสามโคกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้หมวดพงษ์นะครับนำเลยฮะ ไปเยี่ยมชมกันถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะในการมาที่นี่เลย นี่ครับนี่ก็คือทางเข้านะครับนี่ ก็จะเขียนว่า ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีชมรมกีฬายิงปืนจังหวัดปทุมนะครับนี่ทางเข้านะครับโอเค ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงด้านในนะครับนี่นะหมวดพงษ์นะครับแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่นะครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยวก็ลองดูนะครับบรรยากาศด้านในนี่ ถือว่าเป็นช่องยิงที่โอ้โหสวยงามนะครับนะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมากๆเลย นะ ไม่จำกัดขนาดกระสุนด้วยนะครับหมายถึงว่าเอาปืนมายิงเนี่ยลูกซองก็ยิงได้ นะแต่ว่าการยิงปืนลูกซองก็จะแบ่งนะครับโซนเอาไว้ที่ทางด้านซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือนะก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่มานะครับ สนามยิงปืนสามโคกนะครับที่นี่ ผมกับหมวดพงษ์นะครับก็เยี่ยมชมที่สนามสามโคกเนี่ยเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อครับ
สนามราชสีห์ครับ
อยู่ไกลไหมครับจากนี้
อยู่ไม่ไกลครับประมาณ10 กว่าโลก็ถึงแล้วครับ
โอเคครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่อีกสนามหนึ่งนะครับสนามราชสีห์นะครับโอเค ครับผมหลังจากที่ออกมาจากสนามยิงปืนสามโคกนะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่สนามยิงปืน
ราชสีห์นะครับ
ราชสีห์ครับผมก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับประมาณสัก10 กิโลห่างจากสนามยิงปืนสามโคกนะครับเดี๋ยวก็ลองไปดูบรรยากาศที่นั่นอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งผมก็เป็นคนที่พื้นที่แท้ๆนะครับปทุมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มาสองสนามนี้นะครับครับผมตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าที่สนามยิงปืนราชสีห์นะครับเรียบร้อยนะก็ขับรถมาสักระยะหนึ่งนะครับยูเทิร์นแล้วก็เข้ามาในซอยนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่า บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็บรรยากาศทุ่งนานะครับโอ้โหสวยงามนะครับ
ทุ่งนานะครับ
ถือว่าวันนี้ได้เป็นการผ่อนคลายนะครับเป็นการรีแลกซ์ พาเพื่อนสมาชิกมาเยี่ยมชมนะครับสนามในจังหวัดปทุมธานีนะครับสองที่ หนึ่งก็คือสามโคกสองก็คือสนามยิงปืนราชสีห์ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับที่สนามยิงปืนราชสีห์แล้วนะครับก็สังเกตก็จะเห็นรั้วกำแพงนะครับด้านนู้นนะครับไกลๆ บรรยากาศนะครับรอบนอกเนี่ยโอ้โห เป็นทุ่งนะเป็นทุ่งเลย นะเงียบสงบ โอเคนะครับนี่ ถือว่าเป็นสนามยิงปืนอีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดปทุมธานีนะ นี่ก็คือป้ายนะครับด้านหน้า ขออนุญาตนะครับตึ๊ดๆนี่ โอเคนะครับผ่านไป ก็เลี้ยวเข้ามานะครับนี่แหละฮะนี่คือทางเข้า โอ้ดูสะอาดร่มรื่นมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็ลองไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับสนามยิงปืน นี่แหละฮะสามโคกปทุมนะครับหรือว่าสนามราชสีห์นะครับที่จังหวัดปทุมธานี นะฮะก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่อยู่จังหวัดปทุมเนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ โอเค ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่สนามยิงปืนราชสีห์นะครับ จังหวัดปทุมอำเภอสามโคกนะครับเดี๋ยวให้หมวดพงษ์นะครับเดินนำพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับเชิญครับไปฮะ ก็เดินเข้ามานะครับบรรยากาศดีฮะสงบร่มรื่น นะที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นป้าย นี่ สนามกีฬา ยิงปืนราชสีห์ ครับ นี่ก็จะเป็นระเบียบนะครับข้อห้ามนิดหนึ่งครับห้าม
ข้างในถ่ายได้นะครับพี่ ข้างในถ่ายได้
โอเคครับ เชิญเลยครับไป
โอเคมีนักเรียนเรียนพอดีเลยถ่ายได้ครับ
นี่ก็จะเป็นช่องยิง
นะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวให้หมวดพงพาเดินนะครับถ่าย
ช่องยิงนี่มีกี่ช่อง
18 ช่องยิงครับพี่
18ช่องยิงนะครับด้านนี้เป็นช่องยิง18ช่องนะ
ครับผม
18 ช่องยิงโอเค
ครับ เป็นเป้ารอบ
ครับ
ไว้สำหรับ เลื่อนเป้านะครับ
โอเคฮะ
25 เมตร25 หลา
ระยะ25 หลา
โดยประมาณนะครับ25 หลานะฮะด้านในนะครับ
เดินมา
ได้ยินเสียงนะครับการยิงปืนอยู่ด้านในนะ จะเป็นโซนของช่องยิงนะครับอันนี้18ช่องยิง นะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ก็จะเป็น outdoor นะ
outdoor นะครับสำหรับยิงปืนลูกซอง
ครับ อยู่ตรงนี้ฮะนี่เดินทางมาที่โซนนะครับโซน outdoor นะ
outdoor
นี่ครับก็จะมี3ช่องนะครับให้เรายิงนะได้ทั้งปืนลูกซองปืนสั้นนะครับเป็นแบบรณยุทธ์นะโอเคครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ เงียบสงบดี บรรยากาศก็ดีนะครับ แนะนำนะครับแนะนำสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับละแวกนี้นะก็เดินทางมาได้นะครับที่สนามยิงปืนราชสีห์ จังหวัดปทุมนะครับ อีกโซนหนึ่ง
สนาม3นี้ก็จะเป็น22นะครับ
22ปืนยาว
50 เมตรปืนยาวครับ50 เมตรแล้วก็ตรงนี้เป็นลูกสองแล้วก็ตั้งIDPA
อ๋อ
ได้ครับ
อ๋อโอเคก็เป็นสนามปืนยาวนะครับตรงนี้
ช่องนู้นก็จะเป็น ปืนยาวครับ
ระยะเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้
50 เมตรครับผม
ระยะ50 เมตร
50 เมตรนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะมายิงได้ครับ นี่ก็จะเป็นโซนพักปืนนะครับอยู่ตรงนี้ แต่ของวางปืนนะครับอยู่ บริเวณโซนนี้นะฮะ บรรยากาศดีนะครับโอ้โหเงียบจริง นะฮะเงียบมาก ทางด้านนี้ก็จะเป็น ของปืนลูกปืนยาวใช่ไหมฮะ22นะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับ
22 LR ปืนยาว
22 LR น่ามายิงฮะน่ามายิง เดี๋ยวเรามีด้วยครับวันนี้นะเอาตัว G22 นะครับมาเดี๋ยวลองนะฮะเดี๋ยวลองได้ โอเคสวยงาม โอเคเรียบร้อยนะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ จำนวนทั้งหมด7นัดนะ กลุ่มกระสุนแน่นเอียดเลยนะฮะ
มีซ้ำโล
คนยิงเก่งมากนะครับโอเค
2นัดนะฮะ
ได้ฮะ โอเคครับผมสุดยอดเลยมาลองชมดูนะครับ พร้อมครับ โอเค ครบนะครับ7นัดเดี๋ยวไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับยิงง่ายนะครับยิงง่ายมากมา
โอเคมีแวบมานัดหนึ่งไม่เป็นไรครับ1 2 3 4 5 6 7พร้อม นัดที่หนึ่ง ไกลมากนะครับเป้าเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับโอเค นับได้นะครับ ผ่าน ยิงระยะไกลมาก นัดสุดท้ายนะครับนัดที่ห้ามา โอเคครับ นัดสุดท้าย